อยากดูไหมมือใหม่หัดแต่งกิ่งทุเรียนมูซังคิงจะพาไปดูทุเรียนเล็กพันธุ์มูซังคิงอายุประมาณหนึ่งปีฝ่าๆส่วนใหญ่แล้วมือใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์ในการแต่งกิ่งและไม่ทราบว่าจะต้องแต่งกิ่งยังไง เราอยู่กันกี่คนสี่คนนะ อืมนะคะ
ต้องเอาหนุ่มพังงาครับอยู่
เออเอา งั้นก็
ทุเรียนมูซังคิงนะคะ มูซังคิงนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกิ่งข้างเรามาดูกันนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วกิ่งเขาก็จะซ้อนกันเยอะอย่างนี้นะอันนี้เราก็ต้องเริ่มแต่งเลยเนาะ เริ่มแต่งเลยนะคะเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เขาก็จะไม่โต นะแล้วก็กิ่งเขาก็จะซ้อนกันเยอะ แล้วเราก็ต้องแบะออกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นมูซังคิงหมดเลยนะคะเป็นของสวนอาจารย์ต้นเป็นกิ่งข้างหมดเลย เพราะฉะนั้นมันต้องดูแลนิดนึงนะคะพี่สมานนะคะตอนนี้เขากำลังตัดแต่งกิ่งอยู่
<laughs> พี่สมานตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ เนี่ย บางคนเขาเอาอันนี้ออกเลยนะเนี่ยเพราะมันแข็งประธาน
ก็คิดอยู่เนี่ย อืม
ถ้าไม่เอาออกแล้วตรงนี้มันจะออกมาไม่ได้
ถ้า ถ้าเอาอันนี้ออกอันนี้ออก
เอาเลย
เดี๋ยวอันนี้มันจะได้โต
มันดูไม่สวยไง
ไม่ใช่ค่ะเอาเอาข้างเดียว
คือจะเอาหนึ่ง
เอาเอา
เอาเฉพาะ
สองสามจะเอาอันไหนกันเหรอ
ต้องเลือกสักกิ่งอ่ะแต่ทีนี้กิ่งไม่อยู่ตรงกลาง
คือนี่กิ่งนี้มันอยู่กรมการประธานอยู่
งั้นต้องเอาอันนั้นไว้
ทีนี้อันนี้คีบหนีบออก
ใช่
หนีบออกแล้วมันเหลือแค่นี้มันจะดูไม่สวยไอ้ครู
เดี๋ยวมันก็โตเหรอ
เดี๋ยวมันก็โตไหมอ่ะ
โต
โตอะ
โต
ค่ะโต
งั้นเอาออกเลยใช่ไหม
เอาออกเลยอย่างนั้นนะ
อ่าใช่ค่ะเพราะมันต่ำเกินยังไงมันก็ไม่มีลูก
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโตมันตัดยากเหรอมันแย่งอาหารกัน
ใช่มันตัดยากอ่าโอ้โห
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ส่งไปอาหารมันหมดนะ
สุดยอด
ต้นนั้นนะ อืม
ตกใจเดี๋ยวอย่าเพิ่งและแล้วตอนนี้ก็มาถึงต้นต่อไปซึ่งเจ้าของสวนลงมือเองตัดใจไปเลยอืม มันต้องเอาออก แล้วจริงๆอันนี้ก็ยังเอาออกนะแต่ว่าเกรงใจอาจารย์
<laughs> เดี๋ยว
อาจารย์ดัดอันนี้
อ่า แต่คราวนี้แต่แต่ตอนนี้ต้องเอาออก
อาจารย์เอาอันนี้ออก เอาออกเลยค่ะเพราะว่ามันจะดัดไม่ลงถ้ามันติดอันนั้นเนี่ยค่ะอืม
โอเค แล้วกิ่งเนี่ย
เนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรไอ้นี่ไอ้นี่มัน
เนี่ยแต่แต่เอาออกมาอย่างเงี้ยก็ไม่เลี้ยงลูกไม่ได้อาจารย์ก็ออกไปเลย เนี่ยค่ะ
แต่อันนี้ด้วยนะ
ที่ อ่ะ
อันนี้ด้วยนะ
มันจะทำให้กิ่งหลักใหญ่เราจะต้องเลี้ยงไว้เนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้
อันนี้เดี๋ยวดัดมันเลย
แบบทีทีก็มาดูเล็มออกอันนี้มันก็จะแข่งกันเนี่ยเห็นไหมคะกิ่งนี้ยาวกว่ากิ่งนี้อีก
อ่า
กิ่งนี้เป็นกิ่งหลักนะเนี่ย
อืม
แต่มันดันสั้นกว่ากิ่งนี้
อ่า
กิ่งนี้เป็นกิ่งกิ่งนี้นะเพราะว่ามันโตแข่งกันไง
ต้องเอาออก
ถ้าสมมุติอันนี้สมบูรณ์ใช่ไหม
อ่า
อาจารย์จะเลือกอันนี้ก็ได้นะอาจารย์ก็เอาอันนี้คือต้องเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะ
อืมแต่อันนี้มันดูสมบูรณ์กว่า
เนี่ยอันนี้ให้เลือกเลือกเอาอันที่สมบูรณ์อาจารย์ก็เอาอันนั้น
อ่าถ้างั้น
อ่าเนี่ยแหละค่ะทีนี้มันจะเหลือกิ่งเดียวแล้วกิ่งนี้มันจะโตเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันก็จะหายไปมันจะค่อยๆตรง
อืม
นะถ้าเราถ้าเราไม่ตัดมันจะไม่ตรงเลย
โอเค
แล้วอาจารย์ก็โน้ม โน้มลงไป ละเอียดนี่เอาออกก็ได้นะคะ เออเนี่ยแหละโอ้โห จะดูสวยนะ
โอ้โหดูโป่งขึ้นเยอะเลย
ใช่ถ้าไม่แต่งมันก็จะเหมือนกับทุเรียนเรามันไม่โตมันแคะมันเป็นปุ้มๆปกติกิ่งที่เลี้ยงลูกมันจะต้องเป็นกิ่งหลักแบบนี้นะคะ
ดีขึ้น
นี่พอเวลาลูกมันออกแล้วน้ำหนักมันเยอะนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันมีหลายๆลูกอะแล้วถ้ากิ่งเล็กมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็ก็จะหัก เราก็อาจจะไว้ได้แค่ลูกเดียวแทนที่จะเอาไว้ถ้ากิ่งใหญ่เราจะเอาไว้ได้ถึงสามลูกหกลูกอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วจะต้องตัด อีกหลายกิ่งเลยเช่นกิ่งที่มีแขนงแตกออกไปและให้วัด ลงมาจากปลายกิ่งจนถึงกลางกิ่งก็ควรตัดออก